สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะคะ ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาตรงนะคะ ก็ขณะนี้หลวงตาท่านยังไม่มา เด็กๆมานั่งคอยนะคะ เด็กๆมานั่งคอย อันนี้โรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านดงหลวงนะคะอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้นักเรียนนะคะ นักเรียน โอ้เด็ก
เราต้องเป็น FC ไหม
ๆสวัสดีค่ะ
เอาเหรอผิดคิวผิดคิวเหรอ
อันนี้โรงเรียนอะไรคะคุณครู
โรงเรียนบ้านดงหลวงค่ะ
บ้านดงหลวงนะคะ เขตสังกัด
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1ค่ะ
มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนคะที่นี่
โรงเรียนเรามี355คนค่ะ
ชั้น
ตั้งแต่อนุบาลถึงม.3 ค่ะเป็นโรงเรียนขยายโอกาส
อ๋อค่ะ ก็ถ้าม.6 เหรอคะ ต้องไปเรียนในเมืองเหรอคะ
ถ้าม.6 ก็มีเต่างอยพัดแล้วก็ในอำเภอเมืองค่ะถ้าเป็นของประจำอำเภอก็เป็นเต่างอยพัด
ค่ะ นั่งรอนานหรือยังคะ
ประมาณ30 นาทีได้แล้วค่ะ
30 นาทีได้นะคะ
ค่ะ
ดูวี่แววน่าจะนานอยู่นะคะ
น่าจะนานอยู่ค่ะเพราะว่าเห็นบอกว่าเพิ่งถึงอบต.
น่าจะนานนะ ค่ะ ถ้าจากอบต.มานี่
ประมาณ500 เมตรค่ะ
ประมาณ500 เมตรนะคะ คุณครูก็อดทนนักเรียนก็อดทนหลวงตาก็อดทนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ
หน้าขาวคอเหล็กเต้
สวัสดีค่ะเหงื่อเปียกแล้วนะคะนี่เหงื่อเปียกแล้วนี่ เอาคนนี้หนาวกว่าเพื่อนนะโอ้คนนี้ร้อนกว่าเพื่อนนะคะใส่เสื้อกันหนาวด้วย <laughs> โอ้ อันนี้มอะไรคะลูกม.2ทั้งหมดเลยใช่ไหมม.1หายไปไหนอ่ะ อ๋อ มาเป็นวันเหรอคะ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ถ้าพูดกับนักเรียนผู้ชายนี่ต้อง คุณครูสร้างความเฮฮาก่อนที่หลวงตาจะมาใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงแบบมไหนคะนี่ ฮะป.6 นะคะป.โอ้ย เอาป.6เหมือนกันต้องได้เข้ากล้องเหมือนกันนะคะนี่ มีการทวงด้วยป.6เหมือนกันต้องได้เข้ากล้องเท่ากันอีกโอ้ยนอ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับอันนี้คืออะไรครับ
ทำบุญทำทานครับ
อ๋อทำบุญทำทานเหรอครับอันนี้มาทำบุญทำทานเหรอครับ
กันนะครับ โอเคครับผม
<laughs> นักเรียนผู้ชายนี่เขาจะมี มุมของเขานะคะที่ พี่กู้ภัยต้องสร้างความบันเทิงก่อนนะคะ ใช่ไหมคะกู้ภัยนี่ต้องสร้างความบันเทิงก่อนนะ เห็นเมื่อกี้เฮฮากันมากเลยนะคะมาถ่ายไม่ทันเลย ร้อนไหมครับ ร้อนไหม ไม่ร้อนใช่ไหมครับ ไม่ร้อนเพราะอยู่ในร่มใช่ไหมครับเพราะเราอยู่ในร่มใช่ไหม เพื่อนคนอื่นเขาอยู่ในแดดเขาน่าจะร้อนนะ ก็ หลวงตายังไม่ถึงเนาะ อีก อันนี้ล่ะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับป.4 ป.4 นะคะอันนี้ป.4 เอาสองคนนี้นะคะหนาวกว่าเพื่อนนะคะนี่ อันนี้เมืองไทยนะลูกไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แดดร้อนมากนะคะ โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป.4 ทั้งหมดเลยใช่ไหมลูกป.4 ทั้งหมดนะคะป.4 ทั้งหมดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อันนี้ป.ไหนลูกป.5 เหรอครับโอ้ มาหมดโรงเรียนเลยไหมเนี่ยหรือยังไม่หมด โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่นะคะ เด็กๆกำลังเริ่มออกมาแล้ว สวัสดีค่ะ อันนี้ป.4 อันนี้ป.4 นะคะป.4 ทั้งหมดเลยไหมลูกนี่ ไม่ทั้งหมดนะคะห้องหนูมาหมดทุกคนไหมนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เขามาจากสวิตเซอร์แลนด์อ๋อเขาอยู่ฝั่งนู้นอ๋อ สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ปไหนคะนี่ อ๋ออันนี้ป.6 นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะโอ้ มีพวงมาลัยด้วยนะคะคนนี้สงสัยมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะนี่ โอ้ สวัสดีค่ะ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  อันนี้ปไหนคะลูกป.5 นะคะสรุปคืออะไรครับ อะไรนะคะ อ๋อ YouTube ค่ะ YouTube ค่ะ ข้างหลังเลยค่ะ ค่ะเข้าไปเลย เข้าไปเลยนะคะจะได้เห็นรูปสวยๆของจอเก๊กท่าที่มันสวยที่สุดนะคะคิดว่าท่าไหนสวยสุด นี่สวยสุดแล้วเหรอคะ1 2 3สวยสุดนะคะ โอ้ย นักเรียนผู้หญิงก็จะ พูดง่ายหน่อยนะ นักเรียนผู้ชายนี่ก็จะ สวัสดีค่ะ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 ปไหนคะนี่ อันนี้ป.3 ป.3 ป.3 ทั้งหมดนี่เลยไหมลูก ใช่ไหมแถวนี้ป.3 ป.3 หมดเลยไหมลูก โอ้ อันนี้ปอะไรคะป.1 ป.1 โอ้มีป.1
ดีใจดีใจ
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ อันนี้ป.1 ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ค่ะรอบนี้จะเป็นป.1
รอบนี้จะเป็นป.1 ป.1 กับป.2 รวมกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะป.1 มาหมดโรงเรียนไหมคะนี่
คะ มา
ยังไม่หมดใช่ไหมคะหรือ
ยังค่ะ
ยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่ได้มาตั้งแถวหมด
อ๋อค่ะ ถ้าหลวงตามานะคะถ้าอยากให้เด็กๆนักเรียนได้เคาะทุกคนคุณครูช่วยจัดแถวนักเรียนนะคะให้เข้าหาหลวงตาทีละคน คือแถวยาวอย่างนี้ค่ะถ้าเคาะอย่างนี้จะไม่ถูกหมดทุกคนเพราะว่าคนที่อยู่ไกลหลวงตาก็เอื้อมไม่ถึง
ก็นั่นแหละก็เลยจะเอาเด็กแถวเดียวแบบนี้ได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะถ้าคุณครูได้ถ้าคุณครูทำให้ได้แถวเดียวก็ดี
เพิ่นจะได้เดินไปเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าโรงเรียนไหนเยอะๆถ้าโรงเรียนไหนเยอะๆแล้วหลวงตาเคาะไม่ถึง หลวงตาท่านก็จะเมตตาให้นักเรียนเข้าแถวแล้วคุณครูต้องจัดแถวให้แล้วก็เอาออกทีละคนคนไหนเคาะแล้วเอาออกเอาออกแต่ถ้าคุณครูทำเรียงกระดานได้ก็ดี
กระดานดู
ได้ค่ะได้ถ้าทำเรียงกระดานจะง่ายค่ะ ใช่ค่ะ ร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะลูก
ค่ะ
ก็ร้อนค่ะ
ทนค่ะสู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะแม่สู้ๆค่ะ ก็ร้อนค่ะ น่ารักมากนะคะโรงเรียนดงหลวงใช่ไหมคะโรงเรียนดงหลวงนะคะ บ้านก็ดงหลวงใช่ไหมคะบ้านดงหลวงโรงเรียน ดงหลวงนะคะอำเภอเต่างอยจังหวัด สกลนครค่ะก็มาพามาชมความน่ารักของคุณครูและเด็กๆนะคะ มานั่งรอนะคะนี่ ตากแดดนั่งรอนะคะหนาวมากนะคะวันนี้ <laughs> ตากแดดนั่งรอ ใต้แสงจันทร์เลยนะคะรอหลวงตาขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่งแล้วก็เพจ Facebook ตั้มดั้มซิ่งนะคะแล้วก็ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีด้วยสำหรับคลิปนี้สาธุบุญทุกคนทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ